สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนหลุมขยะในบ้านให้เป็นแปลงผักค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราชอบเอาพวกผลไม้เน่าๆมากองไว้นะคะ แล้วก็เศษอาหารค่ะ พอดีว่ามีการซ่อมแซมบ้านแล้วก้อนอิฐบล็อกมันเหลือค่ะ เราก็เลยจะเปลี่ยนให้เป็นแปลงผักค่ะ ให้ลูกสาวทำให้นะคะ วันนี้ใช้แรงงานลูกสาวค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นแปลงสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เพราะว่าเราไปขนดินมาจากสวนเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูชมต่อไปนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นมะนาว ตัวนี้เป็นขมิ้นขาวนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ ก็เลยปล่อยให้ขึ้นตามธรรมชาติ แต่วันนี้นึกขยันอยากทำแปลงผักค่ะ เราก็จะลองเอาอิฐบล็อกมาวางก่อนนะคะ เพื่อกะระยะ เรามี 16 ก้อนค่ะ ก็จะทำเป็น4คูณ4 4ก้อนคูณ4ก้อน กระทะตูดดำ ขุดไปค่ะ ใครแข็งแรงขุดไปค่ะ คนไม่มีแรง คนไม่มีแรงจะเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วจะถกขาขึ้นทำไมคะ ไม่ร้อนเหรอคะ
ร้อนค่ะ
ร้อนก็เอาขาปิดสิคะ จะได้ไม่ดำค่ะ
ร้อนอบอ้าวค่ะไม่ได้ร้อนแดด
เหรอ แดดออกแล้วนะ ขาเธอจะดำนะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เยี่ยมค่ะ เฮ้ย ระวังโดนไหค่ะ เคลื่อนย้ายไหออกหน่อยค่ะ ไหทองคำนะคะ ต่อไปจะเป็นการหมักไหทองคำนะคะ หักไหปลาแดกค่ะ เดี๋ยวเราจะทำปลาแดกนะคะ รอให้มีปลาก่อนค่ะ จะใช้ไหพวกนี้ละค่ะทำ เอาโชว์ขาอีก <laughs> เอาออกลูก มันง่ายกว่า ลอกออกเลย เป็นถุงปุ๋ยที่ไม่ใช่ถุงปุ๋ยกระดาษไวนิล ที่เอามาทับไม่ให้หญ้าเกิดค่ะ ก็เลย เอาออกดีกว่า ไม่มีหญ้าละ ไหเยอะมากทั้งไหทั้งโอ่งค่ะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เคยหมักปลาร้าค่ะ ก็เลยตอนนี้ไม่มีปลา ปลาร้าหมดแล้ว เอาไม้ออก เอามาทางนี้ที่นี่ เลื่อมไปเลื่อมมา โอเคจ้า อีกก้อนหนึ่งจ้า กวาดร่องก่อนไหม เอา อุ๊ย โดนต้นไม้ค่ะ ร้อนแล้วค่ะ อ่ะ วางเลย โอเค เดี๋ยวเราจะเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จแล้วถ่ายดูอีกรอบนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โครงกรอบผักกรอบแปลงผักของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาดินมาตกแต่งคลุกเคล้าให้สวยงามค่ะ ดินจากสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยเกลี่ยผสมผสมค่ะ เริ่มหมดแรงค่ะ เสียงก็จะเบาลงนะคะ อันนี้ก็จะมีหน่อกระบุกนะคะ เราก็จะกันไว้เดี๋ยวกันทับกันเหยียบนะคะ เดี๋ยวเรานี่เราขนดินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา นี่ที่เราเอาด้านนี้ขึ้นเพราะว่าเราจะปลูกดอกไม้ อาจจะเป็นคุณนายตื่นสายหรือดอกอะไรก็แล้วแต่ตามช่องนี้นะคะ เพื่อให้กรอบแปลงผักของเราสวยงามสดชื่นค่ะ ไปลงมือทำจ้ะ ก็จะมีความเหนื่อย พอแดดมาแล้วก็วิ่งค่ะ ก็วิ่งหลบแดดกันค่ะ นี่เราตรงขอบแปลงอย่างนี้เราก็จะเอาดินมาวางๆนะคะ เผื่อว่าอยากปลูกผักชี ผักชีล้อมนะคะ ล้อมแปลงผักค่ะ ด้านในเราก็จะเป็นผักหอมอะไรพวกนี้ กระเทียมแล้วแต่ไม่ใช่กระเทียม ต้นหอม ต้นอะไรก็แล้วแต่ที่อยากผักอาจจะเป็นว่าอยากปลูก เกลี่ยดินเลยจ้า เราก็จะเกลี่ยดินให้ทั่วแปลงผัก แล้วก็จะเอาดินลงตามช่องของบล็อกนะคะ เพื่อปลูกดอกไม้ คิดกันไว้ว่าจะเป็นคุณนายตื่นสายค่ะ เดี๋ยวทำแปลงให้เสร็จแล้วค่อยคิดต่ออีกค่ะ ทำกันเลย แรงงาน คนสวยคนเก่งคนดีค่ะ ทำหน้าใส <laughs> เอาใหม่สิคะ ทำหน้าสวยๆหน้าสวยแต่บึกถึกถึกอะหน้าสวยแต่ ถึกและบึกบึ้นนึกหาคำนี้ไม่เจอค่ะ คนสวยคนเก่งคนดี มะนาวก็จะร่วงๆเต็มพื้นดินนะคะ ระวังหนามมะนาวนะจ๊ะ ทิ่มหลังค่ะ
ทำไมถึงรู้จ๊ะ
ฮะ
ทำไมถึงรู้จ๊ะ
รู้ว่าอะไรจ๊ะ
ว่ามันจะทิ่มหลัง
ก็ทิ่มมาแล้วจ้ะโดนแล้ว <laughs> ไม่มีประสบการณ์จะสอนใครไม่ได้ค่ะ ใช่ไหมคะ คนเราสอนได้จากประสบการณ์ที่เคยเจอ แล้วก็จะบอกกล่าวคนอื่นให้ รู้รัก สามัคคี <laughs> รู้รักตัวเองจะได้รักษาตัวเองให้ปลอดภัยจากประสบการณ์ที่เราได้รับมา เดี๋ยวเราคอยดูตอนที่เราเกลี่ยดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะพากันลากถุงปุ๋ยถุงดินมานะคะ หนักมาก เดี๋ยวเราจะค่อยเกลี่ยตรงนี้ให้เกิดความสวยงามค่ะ อยากให้เป็นมุมมักพักผ่อน เดี๋ยวเราเจอกันตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เกือบถึงฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำทิ้งไว้ค่ะ ทำให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ใช่ไหมจ๊ะ มองหน้าแล้วบอกว่า แปลงผักของคุณจะออกมาสวยแค่ไหนคะ
เท่ากับคนทำ
เท่ากับคนทำในหน้าคนทำมันสวยแค่ไหน คนทำเริ่มหงุดหงิดนะคะ คนถ่ายก็เหนื่อยค่ะ แอบเหนื่อย
ยังไงนะ
รถแบบล่างขอบบล็อกอะนะ เออให้แบบนั้นแหละ ให้บล็อกข้างบนมันสะอาด ให้เหลือแต่เป็นแปลง เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะ ทำน้ำกระจายนะจ๊ะให้แบบเดี๋ยวดินมันหลุดออกไปหมด เออ เนี่ยรดด้านบนให้ดินให้บล็อกมีความสะอาดเหลือไว้แต่ดินในช่องบล็อกค่ะ เราจะทำมุมพักผ่อนหรือว่ามุมกินข้าวกินปลาของเราค่ะ มานั่งเหงาๆอยู่มุมนี้ค่ะ